สวัสดีครับทุกท่านครับ การบรรยายครั้งนี้จะเป็นการบรรยายเนื้อหาในบทที่ เก้า ของหนังสืออุณหพลศาสตร์เบื้องต้น โดยอาจารย์ทศพลเขตเจนการนะครับ การบรรยายส่วนนี้เนี่ยจะเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับบทที่ เก้า นะครับ ก็เป็นการบรรยายเชิงสรุปแล้วก็เชิงอภิปรายนิดนึงนะครับ ในตอนที่เราพูดถึงเรื่องกฎข้อที่สองของเทอร์โมเนี่ยนะครับ เราบอกว่ากฎข้อที่สองเนี่ยจะเป็นตัวชี้ทิศทางการทำงานของวัฏจักรหรือกระบวนการใช่ไหมครับ ว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ในในธรรมชาติของโลกใบนี้นะครับยกตัวอย่างเช่น อย่างสมมติเราเอาถ้วยกาแฟร้อนมาวางทิ้งไว้ในห้องนี้นะครับเราก็รู้อยู่แล้วว่าน้ำในถ้วยกาแฟเนี่ยมันร้อนกว่าอุณหภูมิข้างนอกเนี่ยอุณหภูมิรอบๆมันเนี่ยเพราะฉะนั้นยังไงกาแฟในถ้วยเนี่ยมันก็จะต้องค่อยๆเย็นลงอยู่แล้ว มันจะไม่มีทางร้อนขึ้นไปกว่าเดิมนะไอ้ตรงนี้เนี่ยจริงๆมันก็เป็นทิศทางของกระบวนการในธรรมชาติเนี่ยซึ่งเราจริงๆเรารู้กันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในทางเทอร์โมเนี่ยจากที่เราเรียนรู้เรื่องคุณสมบัติที่ชื่อว่า entropy ไปเนี่ยเราจะพบว่าคุณสมบัติตัวนี้เนี่ยมันสามารถนำมาชี้ทิศทางการเกิดขึ้นของกระบวนการเนี่ยในเชิงปริมาณ คือสามารถคำนวณเป็นตัวเลขให้เห็นได้เลยว่าถ้าคำนวณตัวเลขออกมาเป็นอย่างนี้แล้ว กระบวนการนี้สามารถเกิดขึ้นได้ ถ้าคำนวณเป็นตัวเลขมาอีกแบบหนึ่งก็แปลว่ากระบวนการนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในธรรมชาติแบบนี้นะครับ ก็เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการพิจารณาทิศทางของกระบวนการในเชิงปริมาณได้ด้วยนะครับก็ไม่ต้องใช้ความรู้สึกอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องใช้ประสบการณ์อย่างเดียวก็คำนวณได้เป็นตัวเลขเป็นเชิงปริมาณได้ ก็หลักการที่เราสรุปกันไว้ก็คือหลักการเพิ่มขึ้นของ entropy นะครับ ก็กระบวนการหรือวัฏจักรที่จะเกิดขึ้นได้จริงในธรรมชาติของโลกนี้นะครับ ก็คือจะต้องเป็นไปในทิศทางที่การเปลี่ยนแปลง entropy สุทธิของระบบกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะครับ ก็เป็นไปได้ในทิศทางนี้ทิศทางเดียวนะครับในถ้าถ้าเราไม่ถ้าเราไม่สามารถจริงๆเราบอกว่ามันมีตัวที่สองที่ใช้พิจารณาได้ด้วยนะครับ ก็คือการเกิดขึ้นของ entropy ถูกไหมครับ ถ้าเราคำนวณค่า entropy generation หรือว่า S gen หรือว่าการเกิดขึ้นของ entropy เนี่ยออกมาเป็นบวก ก็แปลว่ากระบวนการนั้นก็เกิดขึ้นได้จริงในธรรมชาตินะครับ ไม่ขัดกับกฎข้อที่สองทางเทอร์โมนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะดู S net ก็คือการเปลี่ยนแปลง entropy สุทธิ หรือว่า S gen หรือการเกิดขึ้นของ entropy ระหว่างกระบวนการเนี่ยก็ได้นะครับ ถ้าตัวใดตัวหนึ่งคำนวณได้แล้วออกมาเป็นบวกก็แปลว่ากระบวนการนั้นเกิดขึ้นได้จริง ไม่ขัดกับกฎข้อที่สองนะครับ อันนี้คือหลักการใหญ่ๆสำหรับการพิจารณาทิศทางของวัฏจักรหรือกระบวนการนะครับ ทีนี้ ในมุมมองอื่น ถ้าเราอยากทำความเข้าใจว่า entropy คืออะไรใช้ทิศทางใช้ชี้ทิศทางของกระบวนการได้อย่างไรเนี่ย ในอีกมุมมองหนึ่งเขาก็บอกว่ามันเป็น entropy มันเป็นตัวบอกความไม่เป็นระเบียบ ของระบบกับสิ่งแวดล้อม แล้วเขาก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในธรรมชาติเนี่ยมันจะมีแนวโน้ม ที่จะเกิดขึ้นไปในทิศทางที่ไม่เป็นระเบียบมากขึ้นนะครับ ก็คือเป็นไปในทิศทางที่ entropy มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างมันจะมีเทอร์โมไดนามิกในอีกมุมมองหนึ่งนะครับ เป็น เป็นเทอร์โมไดนามิกในเชิงสถิตินะครับ ซึ่งอันนี้ทางวิศวกรรมเครื่องกลเนี่ยจะไม่ได้เรียนในมุมมองนี้นะครับ มุมมองทั้งหมดที่เราเรียนที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็นมุมมองที่เขาเรียกว่าเป็นมุมมอง เชิง macroscopic ก็คือเป็นเชิงกว้างนะครับ เป็นเชิงมองภาพรวมซะมากกว่า ทีนี้ถ้ามองในเชิงสถิติเนี่ยเขาก็มองว่า entropy เนี่ยมันเป็นความน่าจะเป็นนะครับ ยิ่งค่ามากขึ้นก็แปลว่า มีค่าความน่าจะเป็นมากขึ้น เพราะฉะนั้น กระบวนการหรือวัฏจักรเนี่ยมันก็จะ เกิดขึ้นในทิศทางที่เป็นไปในทิศทางที่ความน่าจะเป็นมันมากขึ้นนะครับ คราวนี้ ก็จากที่พูดผ่านมาเนี่ยว่าทุกกระบวนการที่จะเกิดขึ้นได้จริงในธรรมชาติเนี่ยมันจะต้องเป็นไปในทิศทางที่ entropy รวมของระบบกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเท่านั้น มันก็น่าสงสัยใช่ไหมครับว่า เอ๊ะแล้วมันจะมันจะเพิ่มขึ้นอย่างเดียวเลยเหรอแล้วมันจะไม่ลดลงเลยเหรอ นะครับ เขาก็ตั้งคำถามกันเอาไว้ว่าเอ๊ะกฎข้อที่สองเนี่ยมันใช้ได้บนโลกนี้อย่างเดียวหรือเปล่านะครับมันใช้ได้ทั้ง สุริยะจักรวาลที่เรารู้จักเลยหรือไม่นะครับเพราะว่ามันก็ มันก็จะออกจะขัดกับความรู้สึกอยู่พอสมควรถูกไหมครับว่า คือทุกอย่างในธรรมชาติที่เราเห็นเนี่ยมันจะมีคู่เสมอถูกไหมครับมีเพิ่มก็ต้องมีลดใช่ไหมครับมีร้อนก็ต้องมีเย็นอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นคู่กันไปอย่างเงี้ยเสมอ แต่พอมาพูดถึง entropy เนี่ย ปรากฏว่า กระบวนการที่เกิดขึ้นทุกกระบวนการในโลกนี้ทุกขณะเนี่ยนะครับมันเป็นไปในทิศทางที่ entropy เพิ่มขึ้นเสมอเลย คำถามก็คือแล้วแล้วไอ้คู่ตรงข้ามกับ entropy ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยคือ entropy ที่ลดลงเนี่ยมันมันหายไปไหนนะครับ เอ่อ เขาคือถ้าไปอ่านหนังสือที่เป็นเชิง พูดถึงพวกฟิสิกส์หรือว่าพูดถึงวิทยาศาสตร์ในเชิงออกปรัชญาหน่อยเนี่ยเขาจะคุยกันไปถึงว่า อย่างในจักรวาลนี้เนี่ยเอนโทรปีลดลงนี่มันเกิดขึ้นที่ไหนนะครับเขาอาจจะพูดว่ามันไปไอ้หลุมดำนี่มันใช่ไหมนะครับเอนโทรปีมันหายไปในนั้นใช่หรือไม่นะครับ หรือว่าจังหวะที่มันเกิดพวก บิ๊กแบงหรือซูเปอร์โนวาเนี่ยมันคือจังหวะที่มันเป็นการล้างไพ่หรือเปล่าคือเอนโทรปีมันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันถูกไหมครับมันก็สะสมไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันไปอยู่ในจุดที่มัน เต็มที่ละมันก็จะล้างไพ่กันทีหนึ่งนะครับแล้วก็เริ่มกลับไปสู่ stage หรือว่ากลับไปสู่สภาวะที่ entropy มันต่ำแล้วก็ค่อยๆสะสมเพิ่มขึ้นมาอีก นะครับก็อันนี้ก็เป็น ก็เป็นมุมมองในเชิงที่มันกว้างหน่อยคือเป็นมุมมองในในเชิงภาพปรัชญาหน่อยๆนะครับ ก็ ก็เอามา อภิปรายเอามาสนทนากันตรงนี้นะครับเพื่อให้มันเกิดมุมมองที่มันกว้างขวางขึ้นนะครับ แต่ถ้าคิดว่าคิดพวกนี้ไปแล้วปวดหัวขี้เกียจคิดนะครับก็ เราก็มองอย่างเดียวว่า entropy เนี่ยเป็นคุณสมบัติที่ใช้ชี้ ทิศทางการเกิดขึ้นของกระบวนการอย่างเดียวก็ได้นะครับก็ไม่ต้องไปคิดปวดหัวว่า มันเพิ่มขึ้นไปแล้วมันจะไปหมดเมื่อไหร่เงี้ยนะครับก็ไม่ต้องไปคิดนะครับก็คิดแค่นี้ก็พอ นะครับก็เนื้อหาในบทที่เก้าเนี่ยก็จะ บรรยายแต่เพียงเท่านี้นะครับ